สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมือนี้ มาจัดโปรนะครับผมจัดโปรคูโบต้า แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับผมตัว special นะครับ สี่สิบแรงนะครับ กลายเป็นตกรุ่นไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นรุ่นล่าสุดแล้ว ตัวนี้คือเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ รุ่นใหม่ที่จะเปิดโตภายในเดือนนี้ก็จะเป็น แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด นะครับ ตัวนั้นจะเป็นหน้าตา แอล อี ดี นะครับผม อ่า ตัวนั้นจะเป็นโฉมใหม่ไปละตัวนี้ตกรุ่นอ่ะมาเบิ่งคันนี้ครับผม ตกรุ่นแต่ก็ยังแจ๋วอยู่ครับผม สี่สิบแรงคือกันล่ะครับพี่น้อง ฝากระโปรงเพิ่นส่งไม้ไฟหนาไม้นะครับ ถ้าเป็นตัว L สี่ศูนย์สองแปด นะครับผม ครับ ตัวนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ จดทะเบียนธันวาเก้าธันวาหกสี่นะครับพี่น้องครับผม สีสันเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆหมดเลย ยางหน้าหลังเดิมนะครับ ยางหน้าหลังเดิม ครับผม เครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์แจ๋วรับประกันเครื่องยนต์น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับพี่น้อง ยางหน้าหลังเดิม ยางหน้าบ่ค่อยงามปานใด เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม เปลี่ยนให้ใหม่ ยางหลังนี่ก็ประมาณ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ เนื้อโตบ่มีขี้หูขี้ตาสะอาดสะอ้านนะครับผม สะอาดสะอ้านครับ รถทอนคัดบ่เคยตัดนะครับ ทอนคัดนี่บ่เคยตัด เกียร์บ่เคยหลือบ่เคยเปิดครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างแหงครับพี่น้องครับ เป็นรถไฮ ผมซื้อผมเน้นซื้อเป็นรถไฮครับ รถที่บ่ได้ลงน้ำล้อดำๆผุๆช่วงล่างผุๆนี่ ผมบ่ซื้อเลยครับผม ราคาถือกระตามเอาไปใส่มีปัญหาแน่นอน รถไฮนี่ เครื่องเกียร์ระบบเฟืองท้าย นิ่มกว่าแน่นกว่านะครับผม ส่วนท้ายนี่ซีลล้อบ่เคยแกะครับผม ซีลลงซีลล้อบ่เคยแกะฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดนะครับผม ครับคันนี้เป็นผานบุกเบิกเด้อพี่น้องเด้อผมเปลี่ยนผานบุกเบิกออกแล้วก็ใส่ผานหลังใหม่ เป็นยี่ห้อสยามนะครับผานไถดี ใช้ดีใช้ทนตั้งคัดท้ายง่าย เป็นผานไถอัจฉริยะอีกตัวหนึ่งนะครับผม ครับ พร้อมใส่พร้อมสอยก็ถือว่าเดิมนะครับพี่น้องครับ <coughs> อ่าตัวที่ครับผม ระบบโฟร์วอล์กโฟร์วิวใส่งานได้ปกติครับผม บ่ทันได้ล้างได้ขัดครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องเดิมๆน้ำบ่ดันบ่ไอ รับประกันเครื่องยนต์นะครับ เอาไปใส่ อ่าเอาไปใส่งานได้แน่นอนนะครับ รับประกันเครื่องยนต์ดับเครื่องหางบ่ลงเองนะครับ มาเบิงระบบคานหน้านะครับผม ลูกปืนล้อหน้า ฝั่งขวาแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับผม หมากแน่นๆเลย ลูกปืนฝั่งซ้าย แน่นตึบลูกหมากแน่นระบบโฟร์วิว ใส่งานในปกติครับผม ใส่งานบ่ได้สิเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับผมราคาจัดโปรตามที่แจ้งไปนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางนะอ่าหน้าให้ใหม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ลดไปเลย สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ก็เหลือ สามแสน ห้าหมื่นห้าพัน บาท ยังบ่พอส่งฟรีอีก หนึ่งพัน กิโลนะครับผม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลครับผมสนใจกับเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับผมผู้ให้ให้แหล่ๆนี่แหละเป็นคนรับสายเองเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม เบอร์ไลน์เป็นเบอร์นี้นะครับผมย้ำเป็นเบอร์นี้ติดต่อผมโดยตรงนะครับผมผมในนามเจ้าของร้านนะครับผม อ่าถ้าเป็นอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นน้องผู้หญิงรับนะครับผมแต่ว่าหลักๆถ้าอยากคุยกับผมโทรมาที่เบอร์อ่าเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผมประมาณนี้ครับผมคำแล้วกะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงเด้อครับพี่น้องครับกับรักษาสุขภาพในเด้อครับปลายฝนต้นหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวไข้เดี๋ยวป่วยไปกระทันหันนะครับผมกะดูแลรักษาสุขภาพครับผมคลิปอ่าคลิปนี้กะประมาณนี้ คำเว้าใดว่าจาใดเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคำแล้วบางเทื่อกะสมองประมวลผลบ่ทันนะครับผมบางเทื่อกะสมองเริ่มล้าละคำแล้วเป็นหยังจังรีวิวแต่ช่วงค่ำเพราะว่าช่วงเช้าช่วงกลางเว้นก็ค่อนข้างจะยุ่งแน่แล้วก็เสียงค่อนข้างจะดังเด้อพี่น้องเด้อช่วงค่ำช่วงที่สร้างเพิ่นเลิกงานแล้วกะ อ่า มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผมสวัสดีครับ